จะที่ตำ
ถ่ายคลิปปัดเบิ่งจักคน หาถ่ายคลิปไว้ลงมื้อ บ่แม่นถ่ายทอดๆ
เอา อย่าจับ อ้าว มีแต่ขี้ม้า เจ้าสิเอาบ่ล่ะ
หึ
คันเจ้าเป็นผู้สาวนะ ผู้บ่าวมาเล่น เจ้าสิเอาบ่ ข้อยถามเจ้าดู
คนอยู่ ใช่ มันก็บ่ได้ลูกได้ผัวแล้วนะบ้าน
ยวกอีกดู พอแล้วบ่ตำนะ
พอแล้ว ได้แล้ว แล้วสิเอาใส่ถ้วยแล้ว
เออ แม่นนะ
เอา คือบ่ใช่นั่นเลยกระโตกเลย
ฮะ
บ่ต้องใช้ถ้วย
เออ
กระโตกโลดคัก บ่ต้องใช้ถ้วย กระโตกโลด
เนาะ เนาะ
จะกระโตกโลด
นั่นแหละ
ป๊าดโต
แซ่บ คัก แซ่บ
บ่ ชิมดูไง ชิมดู บางทีก็เป็นตาแซ่บอยู่แล้วตำได้ ชิมดูไง ลองชิม
เจ็บอันน่ะ
ไป ไปเบิ่งสาวจันทีจะตำบักหุ่งให้ตู้พายกิน มันเราเป็นอีหลีบ่ หรือเว้าซื่อๆ ข้อยย้านเราเว้าซื่อๆ ก็อยากพริกอยู่คืนเกลือ แป้งนัวอยู่เฮือนไตคือเขาว่า
ไปอยู่มันน่ะเนาะ
แม่น ไปเบิ่งมันแล้วตำบักหุ่งเป็น
ใส่คือร้านไพ่คนนี้นึ่งข้าวรถพระ
นึ่งข้าวก็บ่สุกย้อนไปเด้อ
สุกอยู่ดอก ก็มาสิเถิง
มาทงเนาะ เอาข้าวในเลย ข้าวในเลย เนาะ เออ เอาแต่นั้นเขาเอา
ตัวมันสิกินเป็นนะ
อ้าว มีแต่ขี้ม้า เจ้าสิเอาบ่ล่ะ
หึ
คันเจ้าเป็นผู้สาวนะ ผู้บ่าวมาเล่น เจ้าสิเอาบ่ ข้อยถามเจ้าดู
เป็นคนอยู่ ใช่ มันก็บ่ได้ลูกได้ผัวแล้วนะบ้าน
ยวกอีกดู พอแล้วบ่ตำนะ
พอแล้ว ได้แล้ว แล้วสิเอาใส่ถ้วยแล้ว
เออ แม่นนะ
เอา คือบ่ใช่นั่นเลยกระโตกเลย
ฮะ
บ่ต้องใช้ถ้วย
เออ
กระโตกโลดคัก บ่ต้องใช้ถ้วย กระโตกโลด
เนาะ เนาะ
จะกระโตกโลด
นั่นแหละ
ป๊าดโต
แซ่บ คัก แซ่บ
บ่ ชิมดูไง ชิมดู บางทีก็เป็นตาแซ่บอยู่แล้วตำได้ ชิมดูไง ลองชิม
เจ็บอันน่ะ
ฮะ
เจ็บลิ้นว่ะ
เอาแล้วได้กินได้จากเจ็บลิ้น
จังว่า
เค็มบ่พี่เฮ็ดอะ
จักจะว่า
เราว่าบ่เค็มแล้ว
มันเฮ็ดคู่มื้อแบบนี้แหละ เฮ็ดให้แม่กิน แม่กินข้าว
มันเป็นไงเราเห็น มันเป็นอะไร
ชิม
เจอเค็มมันจะกระจาง
เราสุดยอด สุดยอด มาว่านั่นเรา
ก็อยากจางป่ะ จักแล้วเรากินจางยัง
เราว่า เราเฮ็ดจางแล้วดีเพื่อคนหลายคน
บ่ได้ที่เขาอยู่
เที่ยไปเบิ่งแต่ฮูป ฮะ มาตักหา ทอกเอิ้นจะหาโลด เออ
อ้าว เห็นก็เห็นแต่พ่อใหญ่บ่ได้ถ่ายเจ้าเนาะ
เอาบ่วงมา
ฮะ สั่งลงไปพ่อใหญ่ฮะ โอ้โต ใส่พ่อใหญ่พิลึกแท้
เห็นบ่
ฮะ ตัวเองเอาไว้ไปให้โมหา
เห็นอยู่แล้ว
แล้วบัดนี้เรียบร้อย
เจ้าว่าจางบ่
มันจะจางนะว่ะ
แบ่งกันจังไหนก็จะไปกินเบิดบ่
พวกนั้นแหละ พวกนั้น แบ่งหลายๆลงเมียไปกินเอาประตูกินบ่หลายดอก ตับเช่นกระปุ้นหั่นตั้งเอาเช่นกระปุ้นฮะ ตัดเอาแต่บังหง เออตักเอาเช่นกระปุ้นฮะเออเอามาลด งอนนั่นฮะ กินบ่กินกับแบ่งให้เขา
นี่มันก็บ่เบิดเขาก็ว่านั่นก็ได้
ไปไปไงออกนอก
แม่
เอาเนาะ
ออกเป็นอยู่นอก
โอ้
เอามาในโทรศัพท์ค่ะ
สิไปยืดใส่พอได้ผมยืดใส่ผู้บ่าวบ่
ยืดใส่ยืดให้ผู้นี่แนมเห็นนี่แหละ
ผู้นี้ได้สิไปล่ะสิเฮ็ดได้เป็นเดือนฉันบ่บัดน่ะ น้องบ่น้อง จะได้สิยืดใส่ผู้บ่าว ทำบ่เห็นดอกยืดก็ได้ ถ้าผู้อื่นก็เอาก็บ่ได้ตีดอก
อย่าลายเรื่องเด้อคันข่อยตามหลังเจ้าได้หวย
หลายเรื่องไปยังเรื่องเดียวนั่นแหละ
ใจใหญ่แท้ๆสิไปตามหลังข่อย
เอาติบเข่าเนี่ยบ่เปิดจนไม่ได้เนี่ยติบเปิดเท่านั้นยำเล่นไปอีกหน่อยนึงยำไปเจ็บหน่อยเห็นเนี่ย เออพอได้แล้วบ่เบิ่ง
เห็นบ่
เออได้แล้ว ได้อยู่ เปิดติบเข่าฮะ นี่ค่อยมีข่าวนี้ข่าวนี้ไม่ได้กินข้าวกันนี่ กินข้าวแล้วไปใช้
กินกุ้ง
ไปงมหอยบ่
ส่วนเราไป
ผู้ใดว่าปิ้งตับนี่คือมีแต่เส้นผมว่ะ
แมนมาเจ็ดผม
ไปแล้วไม่ฆ่าเขาอะไร
บ่แมนคือผมไทยกับไม้ล่ะเขาจะอยู่ในโต
อันนะเส้นมันก็เห็นยุงยาเนี่ยค่อยนี่แหละจับออก
ไม่
บ่แม่น บ่แม่นไม้กระตั้งห้าค่อยเห็นอยู่นะ
อย่ามันนะเช่น
ปลาตะพนเอาน้อยพนเนาะ ตาย
เป็นไรพะไงแซ่บบ่ผู้สาวตำ
จางหน่อยหนึ่ง แซ่บจางหน่อยหนึ่ง
แซ่บอยู่บ่ จางหน่อยหนึ่ง
ก่อนนั้นมันโขงใหญ่เนาะโขงนอก
เป็นอะไรค่อยเว้ามาเชื่อแล้วบ่ชุดยอด
<laughs> สุดยอดแล้วจางว่าปกติเราเห็ดดีแล้วแต่เห็ดจางไว้เนาะ เห็ดเค็มมันแก้มาได้
จางว่าเพื่อคนเพื่อคนกินเค็ม
อ้าว เจ้าสิเอาใส่บ่ใส่น้ำปลา
ว่าบ่พอแล้ว
พอแล้ว ดีแล้วแต่เห็ดจางคนเราก็เห็ดเค็มได้ใส่น้ำให้มันแซ่บแล้ว โอ้ ประกอบคนแซ่บเนาะ
กินข้าวบ่ลงบ่กินกับพ่อใหญ่ ฮะ ฮะแล้วบ่กินข้าวบ่ลงพ่อใหญ่
ไปเพื่อนฮะ
อืม
นั่นนะบ่ลง คอยนี้แล้วบ่ลงบ่นะ แค่นว่าจะมีป้าเราจะเรามีผู้บ่าวใหม่
ห่วยเจ้ากินข้าวกับคนบีบคอจะได้ห่วยเว้าห่วยจบจือเว้าแม่เว้าอยู่ว่าใจเดียวยังคิดว่านี่อยู่ห่วย
ดีแล้วพอใจเดียวเนาะมานอม ว่า อันนั้นใจเดียวหั่นนะ เป็นใจเดียวแล้วมันดีแล้วคนเนาะ หรือว่าปานนั้นมาเข้าบ่ได้มาเข้าอยู่สิบ่มักตะคอยนี่บ่หรือมาแน่นอยู่นี่บ่
พอจะได้นางเฮียง
บ่เท่านั้นแหละ
พอโตพอจะได้นางเฮียง คนสุดท้ายหันยันเขาเอาพัวปะ
ย่านอยู่นะ <laughs> มันก็เอา
เพราะว่าพอโตบ่อยู่ได้ไปหาเงิน แล้วเอาพัวอะไรทางนี้เนาะ เอาพัวปะบ่ ถ้าได้บ่ หืม
แม่น ข่อยน่ะบ่เอาข่อยน่ะข่อยบ่เอาผัวข่อยเราอยากมาใจก็อยาก2-3 ปีก็อยาก
อืม
มันสิว่าพิลึกแท้ว่าสิบ่เอา
ว้าย
เจ้าเชื่อนำบ่น้อง
บ่เชื่อ
2-3 ปีเฮาก็บ่อยู่ปานฮอดพุ่นเนาะเนาะ
เออเมื่อเจ้าสิมาเจ้าเห็นเวียก
เดือน6มันก็มาแล้ว
2-3 เดือนเนาะ เดือน4วะ ฮะ
ก็สิเนาะ
ว่าจะเดือน6เอาตัวเดือน4เนี่ยมา
สิมาเห็นหน้าบ่
อืม สิมาอยู่
เห็นนานแล้วบ่
หน้าน้อยเลยหน้าใหญ่
น้าน้อยยังเฮ็ดอะไร
เห็นมันแล้วบ่
ทุ่งใหญ่ย่านเจ้าอันเอ้ยเมื่อยเด้เฮาว่านานแล้วแท้นานี่ก็ว่า
บ่มีโอ้ยคนมักแต่หน้าใหญ่ฮะ ขาจะเข้าแล้วก็พอแหละเนาะ
นานอนแห่งมากบ่
น้องยังเมาครับ
มันจะบ่แพ้ติดอันนั้นคันนาเนาะ
คักด้วยนาเรา
คันนาบ่ขาดเนาะ
หน้าน้ำนี่ฮะ
บ่ไหวคันนาเนาะ
ก็ขาดแล้วฝนตกมาเนาะ ปลูกไปเบิดแล้วบ้านนี่ใส่ปุ๋ยเป็นยังไงล่ะ โอ้คือเนาะคน
คือเลยเราบอกแล้ว ว่าเป็นแถลงคือเนาะ
ว่าเป็นเบิด
บอกได้หมด หักบ่เลยก็ทิมไป
ย่านอยู่แล้วก็ลืม
สุดยอดอย่าเว้าเข้าค่อยเว้าค่อยใจ เราเอาเลยเอา
ว่าแล้วก็ทิ่มไป บ่ได้ใส่ใจเลย นะโต
ใส่ใจ ข่อยอันไปหาตู้พายข่อยไปเฮือนลาวเช้านี่ข่อยบอกให้เราโทร เราว่าโอ้ยเจ้าน้อยอัน เราก็โทรมาแล้วว่าบ่โทรก็ย่าว่ะ
โอ้ยคนบ่ได้เห็นเบอร์เรา
ฮะ ข่อยว่าโทรโทร
บอกให้ลาโทรแต่ว่าลาบ่ได้โทรหาตู้พายโทรหาผู้บ่าวอยู่บนอื่นบ่
ข่อยบอกให้โทรหาตู้พายนี่
<coughs> เห็นบ่เห็นบ่ ฮะ
บ่เห็น
แปลว่าเราบ่ได้โทร
เออ
ห่านข่อยบอกแล้ว
แล้วฮักกระโทกินนี่บ่มาฮอดนะ
ห่าน
บ้านนี่บ่มี
ข่อยรู้อุ้ยยากข่อยได้โทรศัพท์แล้วก็สำบายมาก
ได้เลยเนาะเออจะหน่อยเอาเบอร์ให้
อันนี้โทรศัพท์ไปจ้ะ
โทรศัพท์ข่อยนี่ของข่อยนี่
ฮะ ได้เลยเลย
ข่อยโทรหาลำจะง่ายบัดนี้
นั่นน่ะ ร้านนี้ชื่อหอยเห็นบ่
เว้าอยู่ว่าน้องสาว
เจ้าน้องสาว คนนั้นมีลูกแล้ว
ยังสาวยังต้องอยู่นั่นก็ได้ยังบ่ได้เอาผัวยังทำงานกรุงเทพอยู่นั่นก็ได้สูง
โอ้
งามอ่ะ
ขาวต้องอยู่
งามอ่ะ
ขาวก็งามก็เจ้าเนี่ยละ
งามเชิมดัง
จำบ่จ้ะ
โอ้
เอองามอยู่มันก็กว่าแล้วเนาะ
ไปห่มไหมวะห่มมัน
โทรศัพท์เครื่อง
เบิ่งได้แล้ว
แล้วมันส่งมาดอกฮู้มันไปอันเที่ยวห้าง มื้อแลงมัน
ผู้นี้แล้วว่า ร้านไปแล้วว่าน่ะเคยนะเรื่องผู้ชายต่างหากร้านเจ้า
เอื้อยอันลูกเอื้อยกกข่อย มันเห็นมันว่าอ้าวน่ะเคยบ่นี่น่ะสาวมันว่านะ
เจ้า <laughs> โอ้
คือแก่แท้มันว่า
เห็นบ่ฮะ ตอนนี้แล้วมันสินั่นเนาะแน่นอนเขาเจ้าจะวติแล้วทางนั้นก็ได้ เรียกว่าแก่สิบ่มันติบ่
บ่มีผักบ่
บ่
ผักในโตบ่มีบ่
ผักมันเหี่ยวข่อยซื้อ 3-4 มัดข่อยถิ่มเช้านี่
ฮะ
งัวกินมันเหี่ยวใส่ตู้แล้วมันอันนั้น
เหี่ยวก็เป็นหยัง ฮะเอาผักอันนี้เป็นไทย
พักกินเขาดีเนาะ โอ้ บ่ทั้งที่ทาน
ถามมันไง
เจ้าน่ะไปเกิดอยู่อำเภอธาตุบ่ผมบ่
เกิดธาตุพนม ใหญ่แล้ว10 ปีแล้วจังมานะชาย
พ่อแม่พาไป
แม่น
พ่อแม่เข้าบ่ลืมตึมตั้มผมบ่
บ่แต่ข้าวข่อยยังน้อย
อย่างว่าแล้วข้าวปัจจุบันการบรรณาขอยพังหมู่เจ้าแม่
อืมอืม
ข้อยก็อยู่คือกันแกล้งกระเบาฮะ
อืม
หมู่เจ้าบ่แกล้งกระเบา หาดใส่มุนตองแล้ว พาน้ำกำไปฮะ บุญ ปีนั้นกับคนกับไปอยู่ได้ปีเขา เห็ดธาตุพนมแล้วใหม่เห็นเด้ปีมันกลนเขาเห็นใหม่คนก็ไปได้ปีน่ะ เจ้า
เจ้าฮะ เจ้าร้อยอยู่บ่
ร้อยนะ
เจ้าฮะเจ้าจะมาอันมาเอาข่อยนะเจ้าบ่แน่เจ้าอย่าอันนั้นไดเจ้าแน่ได
ปฏิเป็นไปจัง ขอปฏิญาณเจ้าบ่
ข่อยนะตกลงว่าเอาได้ข่อย
จักแล้ว
เจ้าอย่าได้คันข่อยถามเจ้าเจ้าอย่าฆ่าข่อยได้
อธิษฐานไปจัง ขอย่านเจ้าหันบ่ลอย
ตัวว่ายันจับบ่ลอย
พอเรามาทำประวัติตอนนี้แหละ เลยมานี่ พอเจ้าก็ยังบ่หรือมาเสียอยู่นี่บ่
พ่อข่อยเสีย10 กว่าปีแล้ว
สิมาเสียอยู่นี่
บ่เสียอยู่บ้านพนทันนู่นแหละบ้านเราพุ่นแหละ บ้านเกิดเราพุ่นแหละพนทันพุ่น
ท่านตัวไหน
เจ้าฮู้บ่เจ้าไปพุ่นแหละ
คนทันใช่
พนทันอันนั้นนะ ทิศอันบ้านเพียงบ้านเดือเด้
เออบ้านเดือนเนี่ย
บ้านเดือแล้วกับพนทันหน่อย
เออ เออ ก็บ่ฮู้แล้วเนาะ ก็ไปกะกายกับพวกอาจจะพรพวก
อ้าว แม่นแล้วเจ้ากายเจ้าบ่เข้ามัน
อ่ะ
บ่แม่นผมเนี่ยจะว่าบ่ผมบ่แม่นเช่นนะ
มัน บ่จักเนาะ
เช่นใหม่
เอ อ สมัยนั้นแม่นละสมัยมันรุ่นเป็นซ้ำของจันแล้วมันจะไปเนาะพอก็ไปซะครับ พอบ่ไปมันเราไปผู้เดียวขอ ไปอยู่ในหาดชะมุนเนี่ย ที่ถูกจับป่ะเนี่ย จับไปอำเภอท่าเลยโพ้นเข้าไปค้างอยู่นครพนมโอ้
เจ้านะ
ให้ถึกจับ
ปี ก้อนนี่แหละ
ไผจับ
ตำรวจละ
เฮ็ดหยังผิด
คิดรับบอกขเมืองเขาเลยละ
ถวยไปไทยมา
บ่มีไปไทยแล้วครับ บ่โทษบันนี้เขาชงชุนบนไปแล้วเนาะ
ให้จิตไทยไปแล้ว
คนรับรองกับเมืองเขาเจ้า หักกัน เลยหักก่อนในตะกี้เราเที่ยวมาถ้าน้องจะพังเนี่ยมาเอาคนไปกรุงเทพ ฆ่าพวกตัวเองนั่นก็ได้
ผู้ใด
ชาวนางละมาหรอกแต่น้องพุงน้องพิงนะ
มีลูกแล้วบ่
อ่ะ ก็มีหันแล้ว ฆ่าพวกตัวเองไม่ได้พวกใหม่
โอ้ เลือกเธอขาผัวตัวเอง
ค่ะ เอาไปใดเนี่ย
มักก็เบ้าเลยแล้ววะ ให้เสิร์ชว่าจะหอดกระดูกเราดี ดีนะบอกคอยอยู่นั่นน่ะ
ราคานะ
เจ้าก็ฆ่าแล้วบ้านนี่ พอเราไปนี่คนไปอยู่ในรองสะพังนี่มันน่ะรองพื้นนี่ใกล้ๆนี่
ฮะ
ไปแล้วแล้วเราว่าพื้นนี่ นายน่ะ ชาวประจำผัวเราจะหัว แต่ผัวนั่นผัวตัวนั้นแหละไปอยู่สหรัฐเนี่ยเอาผัวใหม่ แล้วเราว่าพื้น
อ้าว
โอ้ยจะมีแต่ชาวนางเลยมาเอาคนไปกรุงเทพข้านะ ชาวนางใช้ว่าชาวนางอันหาดไชมูลโอ้ตัวเองก็โอ้ยนั่นเอ้ยหักขอตัวเองว่ะ
อืม
ฆ่าผัวตัวเองแล้ว
อืม
เอื้อยหยังก็เอื้อยนางบ่
เออ
ค่ะผัว
เออ
บ้านใด
มันหาดไชมูล
หาดไชมุน
นับแต่ใกล้เดียวกับบ้านสงครอันน่ะบ้านสงครน่ะเด้บ้านกานิชูสงครน่ะอำเภอธาตุน่ะ
เอาเอื้อน้องทางพ่อบ่อันนั้นบ่จ้ะ
ฮะ ทางน้ำกำเมื่อผู้เมื่อทางอันหมุกโพบ้านหาดไชมูลน่ะ ความ อำเภอธาตุแล้วก็น้ำกำ เจ้าสิบ่จักดอกยังน้อย10 กว่าปีหนึ่ง
สที่ FC พร้อมได้
ฮะ
พร้อมเจ้าให้เอาตัวพายเด้อว่ะ
อืม
จากเราตัวพายจากเราหลอกตัวพายเขาว่าแล้วก็
อืม
โอ้ยเขาหยอกตัวพายว่าเราบ่เอาดอกเขาว่าเจ้า
อืม
โอ้ยคันเอาเตรียมตัวมาซอยก็โลดนะ
เขาซอยอยู่แล้ว
ค่อยเอาแน่
เอาโตเขาได้ไปใช้
หึ
บ่
<laughs>
<laughs>
ป้อนพ่อใหญ่เนาะ เอาตับไก่ป้อนพ่อใหญ่เนาะ ลองดู กล้าป้อนแล้วบ่ ป้อนมึงดู
เราจะเป็นป้อนไปทางบ่
เราจะเป็นปอนยังเด้คันเอาลูกบ่เป็นปอนเขาลูกก็ได้
<laughs> เป็นที่บ่บ่ อ่า
ลองดูเป็นบ่ โอ้
เป็นอยู่เนาะ
เป็นไอ้แจ๊ะ
<laughs> อืม
หันหน้าหาจะลาวผมหันหน้าหาข่อย เอ้า แซ่บบ่ถามดิ บ่ถามบ่หยัง
แซ่บ
อร่อยบ่
อร่อยบ่ตามภาษาไทยนะ
แซ่บแล้วเนาะ
อร่อย
ตับไก่
อร่อยว่าแล้วว่า ตามภาษาไทยคนน่ะ อร่อยนี่ไปหยัง
แซ่บคนลาวแปลว่าแซ่บ
โอ้
อืม
มา
ก็ไปแล้วเกิดอยู่พี่ก่อนบ่เดี๋ยวยังไม่ได้เกิดไปหาไม่เกิดอยู่พุ่นบ่
อร่อยว่าแล้ว
ไม่ใช่นาที
ฮะ
ไปเกิดอยู่พุ่นบ่หรือว่าเกิดแต่พี่จะไป
เกิดในธาตุพนมแล้วก็10 กว่าปีแล้วก็มา
เออ
ข่อยนั้นอายุข่อยนั้น10 ปี
กลับมาบ้าน
อืม
เอาชาวจันที
เออ
เขาจะถามเด้อ
เออ
คันจะเอาตัวพายเนี่ยเจ้าจะแพงเราอยู่บ่
แพงบ่แม่นสิว่าใส่หัวถลำจ้ำส้มก็บ่
ใช่ก็เอาจักนะว่าก็เอาจักแพงกันนะว่า อยู่บ้านได้ใช้จะไม่ได้นั่งไม่ได้หลับไม่ได้นอน
บ่บ่ดอก
แล้วว่าใช่เฒ่ามันจะตายไวเนาะ
เขาว่าเหตุการณ์ไว้เฮ้ยอย่านางเด้อพุ่น
<laughs>
มาเอาอย่านางเฮ้ยมาพริกอยู่ชวน มาแต่เอาพริกเฮ้ยผักขะแยงได้ให้นานั่น ว้าตายพะยายคอยฮะ
บ่ข่อยไปเอาก็ได้ข่อยบ่ได้ยากดอก
ยานมันเป็นจังชันนะพญาประธานนางละเฮ้ยอันนั้นเองเด้อกำลังจะนั่งเฮ้ยอันนั้นเองเด้อตายวันนี้
บ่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 เป็น
โอ้พญายต้องใจยางมาบ้านบ่ขี้ข้านช้ำ
มาโต
นอโต
ย่างนั่นแหละ
บ่
ยางเมื่อนี่นะ
ข่อยนี่ด้วยแหละนี่นี่
ยางพญายคันเราใช้ประมาณนั้นโทรหาคอยไปรับเด้อ
ใช่นะแม่นบ่
คนจะรับเมื่อเลยแล้ว
เนาะ ละ
ข่อยน่ะสิเอาลูกสองคน พอไปใส่บ่ได้เพราะเขาได้ตักน้ำ
บ่ถือแล้วเจ้าขึ้นนี่นะ
เพราะเขาเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อ
อืม
เอามานี่เราเป็นหยัง
เห็นว่าก็ได้
เอ้าจะหน่อยก็เราไปทำงานก็ส่งเงินอยู่ลูก <laughs> ไม้ไว้วะบอกจังได คันบ่ไม้มันจะได้กันบ่ เบิ่งแล้ว <laughs> เบิ่งแล้ว
ได้ก็ได้จะเป็นนั่นเนาะขนาดขอไล่ไปแล้ว
เพราะว่าน้ำบ่ได้บ่ได้กระปุกนั่นให้หรอก
ยังยัง
บ่นะยังไม่ได้กิน โอ้ก็ไม่เท่าจอบเบิ่งเลยแล้ว
สงสัยอยู่ในสาวก็มักลูกคุยแล้วเนาะแล้วสิแพงเนาะ
มันนานผิดแล้วผิดแล้ว
บ่มักเด้
บ่บ่แม่นมักลูกมักกับเจ้านี่ดอก
มัก
เอออย่าเว้าไปโลโลเล่เล่มันสิ
โอ้ย
บ่มา
ผิด
จะมัก
ไผสิว่ามันมักลูกเขย
เออ
จะเอาได้ลูกเคยคนนี้จะเอาได้
เอ
เออเออเออ
อโอ้ยก็ปฏิบัตินั่นเนาะแต่ธรรมดาแล้วเนาะเล่าก็
เขาจะเพชรอ่ะ
มันว่าลูกเคยก็ว่าลูกเคยว่าลูกสาวก็ว่าลูกสาวมันสิบ่แม่นสิเว้าถึงนั้น
แม่นนั่นแหละ อ่ะ
มันผิด
เราจะให้ลูกสาวเราเอาแล้ว
อือ
ให้มันชมวังใครแล้วเนาะโต
อืม
ไม่ใช่ว่ามันคือบ่ได้ว่าโทรศัพท์มันมาเป็น
วางกระไทยกระไดแต่วางไม่ได้โต
บ่ได้ถามนั่นนี่จักคนอันนี้เฮือนนี่ ลืมถาม พอจะอ้ายเจ้าฮะ คนนั้นบ่ได้เอาเมีย
แล้วยังโสดอยู่
แม่
มันน้องสาวเด้อพยายามจะเอาผัว บ่
น้องสาวก็บ่ได้เอาน้อง อันอ้ายก็บ่ได้เอาสิเอาตอนนี้แหละ